สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เบลล่านะคะ กับช่องโหราเบลล่าพามูค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคำทำนายของเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาว สิบสอง ราศีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวอัปเดตกันก่อนนะคะ ว่าในเดือนพฤศจิกายนนะคะ มีดวงดาวอะไรที่โยกย้ายกันบ้างค่ะ เริ่มจากดาวพระพุธนะคะ ซึ่งย้ายเข้ามาแล้วนะคะ เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน ซึ่งจะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกค่ะ ต่อมานะคะก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นะคะ ย้ายเข้ามาแล้วเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งย้ายจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกัน และมีตำแหน่งเป็นมิตรค่ะ ดวงต่อไปนะคะก็คือดาวพระเกตุซึ่งย้ายเข้ามาเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายน ย้ายจากราศีมิถุนเข้าสู่ราศีพฤษภค่ะ ต่อจากนี้นะคะ ดาวอังคารนะคะ ก็จะย้ายราศีจากราศีตุลนะคะ เข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งจะย้ายวันที่สิบห้าพฤศจิกายนค่ะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและราชาโชคค่ะ ตามมาด้วยดาวพระอาทิตย์นะคะ ซึ่งก็จะย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกเช่นกันค่ะ ย้ายนะคะวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนค่ะ สุดท้ายนะคะก็คือดาวพระพุธค่ะ ซึ่งจะย้ายอีกครั้งนะคะวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน ย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนูค่ะ ได้ตำแหน่งประนะคะ นอกจากนี้นะคะวันที่เจ็ดพฤศจิกายนนะคะ ดาวเสาร์ก็จะเดินหน้าเต็มกำลังแล้วค่ะ ซึ่งการเดินหน้าเต็มกำลังของดาวเสาร์และการโยกย้ายของดวงดาวต่างๆในเดือนพฤศจิกายนนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อทั้งสิบสองราศีนะคะ เราไปฟังคำทำนายกันในคลิปกันเลยค่ะ ต่อไปเป็นคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีมิถุน ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินและโชคลาภค่ะ รายได้ในเดือนนี้ของคุณและก็เรื่องของโชคลาภนะคะ ยังมีมาไม่ค่อยมากนักค่ะ โดยเฉพาะให้ระวังปัญหาของเพื่อน ญาติพี่น้องนะคะ หรือว่าคนในครอบครัว ระวังปัญหาที่จะเกี่ยวกับการทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียงกัน นอกจากนี้คุณต้องระวังศัตรูนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกเหนื่อยในเรื่องการหาเงิน ซึ่งอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อ แต่ให้คุณอดทนไปก่อนนะคะ และหากช่วงนี้คุณต้องการที่จะลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ให้คิดติตองให้รอบคอบค่ะ ในด้านของการงานนะคะ เจ้าชะตานะคะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน โดยเฉพาะธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศ หวยหุ้น หรือว่างานสีเทา งานอสังหาริมทรัพย์ หรือว่างานที่เกี่ยวกับที่ดิน รถยนต์ คุณมีโอกาสที่จะได้ทำงานที่บ้านของตนเอง หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองค่ะ มีโอกาสที่จะได้ทำงานร่วมกับญาตินะคะ หุ้นส่วนของคุณก็จะนำโชคมาให้ค่ะ งานของคุณที่ทำนะคะ จะต้องรู้จักพลิกแพลงค่ะ แล้วก็อย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมาย เรื่องของการงานนะคะ มันเป็นการเริ่มต้นที่จะต้องใช้ความอดทนและความพยายามในการเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ และมีชื่อเสียงในเรื่องของการงานค่ะ ในเรื่องของความรัก คนรักของคุณนะคะจะนำความเจริญมาให้ตัวคุณค่ะ ซึ่งคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้คนรักที่ค่อนข้างที่จะมีคุณธรรม มีฐานะมั่นคง เป็นผู้ใหญ่ค่ะ คู่ครองนะคะอาจจะเป็นญาติที่แนะนำมาให้ หรือคุณอาจจะมีสิทธิ์ร่วมกันในบ้านหรือว่าที่ดินค่ะ ฤกษ์มงคลนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนสำหรับทำการมงคลในกรณีต่างๆนะคะ ได้แก่วันต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ วันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายน ช่วงเวลา เก้านาฬิกาศูนย์หกนาทีถึง ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์หกนาทีเป็นต้นไปค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเป็นต้นไปค่ะ วันพฤหัสที่ สิบหก พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาศูนย์หกนาทีค่ะ วันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ช่วงระหว่างเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ก่อนช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาศูนย์หกนาทีค่ะ วันพุธที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน หลังช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ และวันสุดท้ายนะคะในเดือนพฤศจิกายน คือวันพฤหัสที่ สามสิบ พฤศจิกายน ช่วงเวลาฤกษ์นะคะ สิบสองนาฬิกาสี่สิบสองนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ ผู้เลขมงคลประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ได้แก่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าสาม และ ศูนย์เก้า ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งการพยากรณ์นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆนะคะ หากท่านใดนะคะ ต้องการที่จะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ ก็ยังต้องขึ้นกับพื้นดวงของดวงชะตาของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อาจารย์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการบริษัทเบลล่ากอล์ฟทัวร์ค่ะ ซึ่งทางบริษัทนะคะ รับจัดทัวร์จองห้องพัก รถรับส่ง และจองออกรอบกอล์ฟทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ ถ้าหากท่านใดสนใจนะคะ ก็ให้ติดต่อมาทางรายการกับอาจารย์ได้เลยค่ะ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ